อ่ะวันนี้จะไปไหนครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ แวะกินข้าวกัน เริ่มทริป ก่อนที่เราจะขึ้นเขาไป สะเมิง ไปเยี่ยมเยียน
เมืองซิตี้
เมืองซิตี้
สะเมิงซิตี้
<coughs> หวังว่าไม่หลงทางกันนะวันนี้
วันนี้เรามี
ไม่แน่ได้ดูคนนำนี่
ดูจากคนนะ
วันนี้เราต้องดูคนนำนะฮะ
คนนำยังไม่พาไปไหนแล้วหลงทางแล้ว
ว่า จะรอด หรือจะร่วง แค่ทางเข้านี่ก็เกือบจะตายแล้วนะ
คนนำยังไม่ได้ไปไหนเลย
เราแวะทานข้าวนะฮะ ดูชมวิวก่อน ชมวิวสวยงามนะฮะ บรรยากาศเย็นสบาย
แต่วิวมันสวยนะ
บรรยากาศเย็นสบาย
แต่ถ้าหน้าฝนนี่นะ มันจะเป็นไอ้ เมฆอะเมฆที่มันลอยลงมาต่ำอะสวยมากเลย
ในทะเลอะ
เมฆแบบลอยลงมาต่ำต่ำมากเลยนะต่ำแบบเฉียดตรงเนี้ยเฉียดจมูกไปเลย
บรรยากาศดีนะไม่เย็นเกินนะ
เออ
วันนี้ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
ในร้านก็ยังมีคนมานะครับ อันนี้ร้านอย่างนะฮิมดอยฮิม
ร้านดูวิว
ดูวิวเออร้านดูวิว ติดปากได้ฮิมดอยฮะนะ จะไปแต่ฮิมดอยฮะนะฮิมน้ำ <laughs> ฮิมน้ำแม่แจ๊ะเอ้ยแม่แจ๊ะ
แม่จ๊ะแม่จ๊ะ
น้ำแม่แจ๊ะ
แม่แจ๊ะเดี๋ยวก็แชะกันหมดหรอก
ไอ้นั่นมันสร้างอะไรวะน่ะ
บรรยากาศดี
แต่บรรยากาศดีมากเลยแค่ได้มีบ้านบนนี้เนาะ ไอ้มันร้อนแล้วเหรอ
ไม่หนาวเลยวันนี้
โอ้ย
บรรยากาศดีมาก
วันนี้ใส่มา
<laughs>
สองวันที่หนาวมากใส่ตัวเดียว <laughs> วันที่
เมื่อคืนมันไม่หนาวแล้วนะ
ฮะ
เมื่อคืนไม่ใช่หนาวแล้วหรอ
มันเย็นอยู่หรอ
มันมาเย็นตอนเช้าแล้วเนาะ
มันไม่ค่อยหนาวแต่ใดเมื่อคืน
เดี๋ยวเราไปถึงปากทางเข้าอ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปกันปากทางเข้าก่อนเนาะ
ตรงไหนสามแยกกันเหรอ
เออสามแยก
สามแยกตรงป้อมอ่ะป้อมเหรอนะ
สาม ไม่ใช่สามแยกเข้าบ้านมันเลย
อ๋อ
แล้ววันนี้เราจะไปเยี่ยมแม่
สามแยกซายูรี
เราจะไปเป็นเด็กแม่โต
เราจะไปเยี่ยม ตระกูลดัง
ตระกูลดังเลย
ซุมแมะ
ซุมแม่
แต่กูซุ่มไหม
ตอนนี้ซื้อไก่ไปแล้วนะได้ข่าวว่าซื้อไก่ไปแล้ว
หรอ
เตรียมไก่ไปแล้ว
เหล้าขาวด้วย
มากี่คนอ่ะ
เอาเหล้าขาวมาด้วย
ฮะ เออว่ะ
บท ขอแค่ให้เสียเหล้าขาวสักขวดหนึ่ง
เอางั้นเลยเหรอขวดไปเอาไปขวดเลยเหรอ
โอ้ขวดหนึ่ง
อันนี้คืออาจจะกลับมาดองยาใช่ไหมหรือว่าจะแบบ ไม่ใช่ว่าจะไปกินใช่ไหม
สักแก้วสองแก้ว
โอ้ถ้ากินนี่ก็บ่ต้องนี่เลย
ไม่ได้กิน
เรากลับแล้ว
แก้วสองแก้วแบบอันนี้พอแล้ว
สั่งกาแฟเย็นเหรอ ชาเย็นเหรอ
มันยังไม่หนาว
ยังไม่หนาว
สุดยอดยังไม่หนาวกินกาแฟเย็น
ก็เลยใส่กาแฟเย็น
เติมความหนาวนิดนึง
ที่ไม่เอา เครื่องดื่มเหรอ ไอชาเย็นนะไม่เอาอ่ะ วิวสวยเยอะสุดยอดนะ ใครจะมาเที่ยวนี่มาที่นี่นะครับนั่งกินข้าวก่อนขึ้นดอย สวยงามมาก
เอ๊
ร้านนี้มากี่ครั้งแล้ววะ3 ครั้งแล้วไง
สอง
ลุงมา 3 ครั้งแล้ว
อ๋อ
นี่ครับข้าว บนนี้ครับ
และ
เราเข้าป่า เขาเลยมี ห
มีป่า
มีป่ามาให้เราด้วย
จอดตายมัน
น่ารักมาก
จอดตากับ
น่า รักมาก
จอดตากับจอดปากมันหน่อยดิ
มีป่า
เออว่ะเขาเอาอะไรมาทำวะ
ก็มีพิมพ์
นะ
มันมีพิมพ์ครอบเห็นไหม
มันจะมีเนี่ยของมัน
มียิ้ม
เฮ้ย เขาเนี่ย
มียิ้ม
กะเพราอะไรนะ
หมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบ
ผสมหมูสับ
หมีกะเพราหมูกรอบต้องสั่งให้ถูกนะ หมีกะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมี
กะเพรา
กะเพราหมี
เออ
กะเพราหมีครับ
กะเพราหมี
อันนี้เป็นหมู
แถม แล้วเขาแถมด้วยนะเขาแถมหมูสับด้วยนะเออเขาแถมหมูสับด้วย
ทอด คิดดีนะเราเนี่ย เรานี่เป็นคนที่คิดดีเขาแถมเนาะ
เออ
อืม
เราสั่งกะเพราหมูกรอบ แต่เราได้หมีมา1ตัว
อืม
แล้วก็แถม
แถมหมูสับ
หมูสับให้ด้วย ไม่ธรรมดาเราแสดงว่าเราเป็นคนพิเศษ ไปกินก่อนเดี๋ยวไปต่อกันที่
ไม่ถือข้าว
<laughs> หัวใจแล้วมาถึง
อ๋อ
เดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวไปต่อกันที่แม่โต ขึ้นอยู่กับผู้นำทางเดี๋ยว <laughs> เปลี่ยนผู้นำทางเด้อวันนี้ <laughs> เอาไว้
มุมดังนี้ไม่ค่อยไหว สวัสดีครับถึงนะครับที่หมายของเรา ก็ปวดตูดนิดหน่อย
ปวดตุดนิดหน่อย <laughs> ถึงที่นี่ที่บ้านแม่โต
แม่โถ
บ้านแม่โต
อยู่ข้างโรงเรียนพอดีเลย
แม่โถ
โรงเรียนกำลังมีงานใช่ไหมแม่โตเนาะ
ใช่ใช่แม่โถ
เมื่อกี้จะเข้าไปเป็นประธานในพิธีแล้ว
เขาข้ามไปครับ
พอดีรปภบอกว่า ไม่มีบัตรเข้าไม่ได้ครับ
<laughs> คุณไม่มีบัตรใช่ไหม
ไม่มีบัตรเข้าไม่ได้ครับ
แต่หมู่บ้านเขาน่าอยู่มากเลยนะ แต่เจ้าบ้านไปไหนนะ
อากาศ
<laughs> เจ้าบ้านไปไหน
ที่บ้านกำลังเตรียมลันช์ให้เราอยู่
เจ้าบ้านเตรียมอาหารอยู่ เดี๋ยว <laughs>
วันนี้จะมาทานลันช์ที่นี่กันนะครับ
พูดดีมากเลยอะร้าน
อากาศก็วันนี้ก็ไม่ค่อยจะเย็นเท่าไหร่แต่ก็สบายสบาย
การอบอุ่น
อากาศอบอุ่นสบายสบาย
ถนนเปียกลื่นลื่นลื่น แต่ตอนนี้เจ้าภาพเรามีอยู่แล้ว2ตัวนะครับมาต้อนรับเฮา
เป็นแมวป่า
<laughs> แมว
เป็นแมวป่า
ป่า
เพราะว่าอยู่ในป่า ด้านหลังมัน มีลำธารด้วยนะ
ไปเข้าไปดูลำธารดีกว่าไป
มีผูกตะกร้อด้วย มันเตะได้ยังไงวะไอ้ตะกร้อผูกเชือกเนี่ย เออแล้วมันเตะแล้วมันกระเด็นมากลับมาคืนอ่ะ เตะไม่เป็นไงเออใช่อยู่กูยอมรับกูเตะไม่เป็นไปเตะกับเขาทีไรโอ้นักแข่งนักเครื่องกูเป็นแผลหมด วิวสวยมากเลยอะ พาโนรามา พานาโซนิก พานาโซนิกแล้วเราก็มีถังน้ำด้วยนะ2ถัง3ถัง4ถัง ไหนขับเดินกินข้างนอกเออมาลงทางไหนวะลงทางไหนได้ ไปนั่งกินข้าวริมน้ำ คอกหมูนะข้างล่างอ่ะแต่มีหมูหรือเปล่า มีหมูป่ะ ลงได้วันนั้นเห็นพ่อเดินลงไปอยู่อ่ะ พ่อเป็นตูดอ่ะ หมาที่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่หมาอยู่คอกหมูนะเว้ยลงไปมีแต่หมานะเว้ย อ้าว <laughs> ว้าวกำลังน่าอร่อย
ตัวนี้ เฮ้ยหลายตัวเลยอ่ะ
เขาเรียกกินเหรอ
เขาก็คงจะมั้งหมูหูนะเขายังไม่ขายกันหมูดำอ่ะ ทำไมมันเป็นหมูดำวะ
คุโรบุตะไง
นะ
ใช่ป่ะคุโรบุตะ
อุ้ยหลายตัวเลย
3ตัว
ตอนที่ลุง
4 5
นู่นฝั่งนู้นก็มี
มันกัดแม่หมูอ่ะ
กัดสิ
กัดเหรอ
กัดนะอย่าไปจับมันนะ กัดกรอบเลยดิ กัดกรอบกัดกลมๆเลยนะ คน
ไม่ได้เอา
ในหัวไม่เคยเห็นหมูนะหมูไม่เคยเห็นหมูนะครับ
ดูปีคอกอ่ะ
หมู หมูมาหาหมู
<laughs> มันชะเง้อมองเรา มันชะเง้อมองเราฮัลโหล
ซ่าจริงเลยเราอ่ะ
มันชะเง้อมองเราเฮ้ย ฮัลโหลมีชะเง้อมองเราด้วย ไม่ได้ไปตกขี้หมูนะเฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยว
หมู ขี้หมู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เลี้ยงขาย
เว้ยทำไมมันผอมจังล่ะ หมูไม่ได้กินหัวอาหารหมูกินลำกินแกะ
โอ้กินต้นกล้วย
ผอมมากเลยอ่ะ
มันเนี่ยมันไขมันถึงไม่ค่อยมีไง
ใช่ เนื้อล้วนๆหน่อย เนื้อล้วนๆ
หมูหลุม
หมูหลุมเหรอ
หลุมป่ะหมูหลุมไหม
หลุม
นี่ไงมันหนีจากเปียกมาอยู่บนที่แห้ง
อืม อุดอุด หอมขี้หมู หอมขี้หมูเหลือเกิน
ถ้าบางทีอาหารนี่ กินมันจะเหม็นมากเลยนะ
ใช่
อันนี้กินแบบอันนี้มันไม่ค่อยเหม็น
อันนี้มันเป็น อาหารสมุนไพรนะ ฟองน้ำนี่มันไหลมาแต่ไสวะ
มันอยู่นู่นมันไหลนะ
ให้มันไหลนะ
ลงไปไม่ได้ใช่ไหม
ลงไปไม่ได้มันเป็นลวดหนาม
ที่
กินก่อน
ทำอะไรอ่ะ
ตำน้ำพริก
ยำอันนี้เหรอ
ตำน้ำพริกปลา
ยำต้นกล้วยนี่เหรอ
เออ
อ๋อจะยำต้นกล้วยให้กินอีก
ใช่ใช่
เข้าท่าอยู่นะใครอยากอยู่
ตำน้ำพริกปลา
ตู่บ้านนี่ ไม้อะไรอะ
ไม้มัน รวมกันหลายอย่าง
ไม้รวมกันหลายอย่าง
ไม่สับ
ไม้ตะเคียนไม้สัก
โอ้ ไม้ตะเคียนก็มี แป้งต้องการแป้งด้วน
ไม้สน
ต้นสูงไม่สูงอย่างเดียว
ต้นสน
ระเบียงนี่น่ามานั่งกินเหล้าขนาดเลยอะ
เออ
เนาะ นะตู
มากินเหล้าสักวัน
กินข้าวไป
เออระเบียงหน้ามานั่งกินเหล้าสักวันเว้ย
วันว่าง
มอเลยนะที่เรา
เออ
มานอนสักคืน
เนาะ เอาหมูกระทะมานั่ง สุดจีน
กลางคืนน่าจะเย็นนะ
ได้เลย
กลางคืนนี่เดี๋ยว
กลางคืนหนาวไหม
ก็ นอนข้างนอก
เออ
หมูกระทะก็มี
เฮ็ดหยังกิน
กระทะก็มีสาม
โอ้ยกระทะโอ้ยกระทะกับมีมาเฮ็ด เฮ็ดหยังกิน
ฮะ
ตำน้ำพริกปลา
ตำพี่กัน
อ๋อ
ไม่กะทิตำ
อาทิตย์ทำกับข้าวอร่อย
อร่อยไหม
เออไม่งั้นไม่ได้เมียสวยหรอก
เลย
ตอนนี้เราก็ ทอดพริก เนาะ
เอายาวๆเลย
เอาทัพพีป่ะ
อืมครับเดี๋ยวก่อน
เอาทัพพี
ลืม
มีชอบผักไหม
เอาทัพพีอ่ะ
โอ้โหผักเน่าแล้ว
มะนาวปาดขวนออก
เออปาดไว้ก่อนก็ได้
ปาดนี่มันเน่าแค่ตรงนี้เอง
แต่ยุ่ไหม
ปลาอย่างนี้
ปลาทูสด
ปลาทูสด
ปลาทู
อ่ะมีด
ว่าเอาหมออย่างมาสัก เห็นหิ้วหม้ออะไรมาเมื่อกี้
อ๋อนี่
หม้อยังวะ ว้าว
ยำไก่
ยำไก่
กินน้ำพริกปลาวาฬ
ยำ ไก่ กินน้ำพริกปลาวาน โอ้ยแสบจมูก แสบจมูกอยากกินเนี่ยยำต้นกล้วยเนี่ย
ยำยังไง
เดี๋ยวยำให้กิน
ยำยังไง
ก็เอาไอ้ที่ซอยๆแล้วไปลวกให้ลงแล้วก็มายำ
ยำต้นกล้วย เฮ้ยพอดีเลยลุงมาเอามะละกอนะวันเนี้ย
เออเอาเลย
เอาไปได้กอ
เรามีเป้าหมายที่มานี่มีเป้าหมายนะมาเอามะละกอ
เอาเลยมะละกอนะ
เฮ้ยมะละกอดกมากเลยอ่ะ นู่นน่ะ
สุกแล้วก็เอามานี่ก็ไม่กิน หน้า
นี่ลูกเล็กกันสุกก็เลย
จริง
เอาจริงนะนี่ลุงมาเอาจริงนะนี่
ลูกเล็กนั่นสุกแล้วลูกเล็กนั่นน่ะ
เอาไปได้เอาไปเลย
เหลืองแล้วเนี่ย ลูกเล็กนั่นเหลืองแล้วเนี่ยพอดีเลย
เข้าห้องก็ได้แล้วก็เย็นห้อง
เขาเย็นนั่นละ เขาเย็นเอ็นไง
บอกว่ากินข้าวเย็น
เออ
ไง
กินเขาเย็นเอ็นไงเพิ่นบอก
ช่องกลางไม่เอามั้ง
หืม
ปากนี่เลย
เอาไหมช่องกลาง
ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องเลยเนาะ
ช้อนกลางบ่ต้องอ่ะ มีช้อนกงช้อนกลาง
เยอะไปหน่อย
ฮะ
เอาออกก้อนหนึ่ง
เยอะไปหน่อยวะ
ไม่อิ่ม
ยังแน่นอยู่เลย
กว่าจะค่ำนะ
บอกว่ามากินข้าวนี้
อ๋อ มาได้เหรอ
ได้แล้ว
ให้ไปกิน
น้อง ไม่อิ่มเหรอ
อืม อ่า
น้องกินแล้วน้องไม่อิ่มเหรอ
เริ่มคุยกับแมว
อ้าว
นี่มาดูนี่
เริ่ม อ่ะ
ได้แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นอะไร
นี่ยัง
มาช้อน
อันนี้
อันนี้แกงขะเบีย ภาษาอีสานเอ่ยว่าแกงขะเบียใส่เห็ด
คอยกับบ่ฮู้จักสักอย่างเลยนะ
<laughs> คอยบอกจากสักอย่าง
ฮู้จักสักอย่าง
ค่อยกินอย่างเดียวเนอะ
อันนี้เป็นอย่าง
ใส่เห็ด
ปลาอย่างนะ อันนี้ปลาอย่าง
ปลาทูสด
ปลาทู
วันนี้เรามากินอาหารที่แม่โตนะครับ
แม่โตอาหารแม่โต
Lunch
Lunch at แม่โต
อาหาร
<laughs> Lunch at แม่โต
เที่ยง
โดยเชฟตู่
อ่ะเอานั่งใกล้ๆกันนะอ่า
อันนี้นี่เป็นของโปรด
แซ่บ
บอกถั่วแก่ ถั่วแก่ต้ม กินโชว์ดิ
วิธีกินนะครับ
เออปอก มันห่อนด้วยล่ะ
กินให้เป็นด้วยนะ
<laughs> หวาน
อืม
หวานไหมอ่ะ อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาทู
ลาทูส
ก็มาปลาทู
ลาทู
แม่นบอ
เหม็น
เอ้า อันนี้เชียงใหม่นะครับมีปลาทูได้ยังไงไม่มีทะเลอ่ะ <laughs> ไม่มีทะเลไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนี้ขนส่งเขาถึง
อ้าวเหรอ
อันนี้ยำไก่
อันนี้ยำจิ้นไก่นะยำชิ้นไก่ ยำสิ้นไก่ทำไมบ้านคอยเอิญยำสิ้นไก่ โอ้แต่ว่ามันจะแซ่บมันจะแซ่บอันนี้มันจะแซ่บ
ใส่พริกลาบมีไหม จืดไปหน่อย
ฮะ
เอาไหม พริกลาบ
พริกลาบเหรอ
อืมใส่หน่อย
เอาไหม
เอา
ลูกแซ่บอยู่หรอ
มี บ่มีก็ว่าเป็นยังน้องบ่มีหยังอันนี้ปนปลาทูเหรอ นี่ปนปลาทูเอ้ามีปนปลาทูอีกแล้วบ่มีทะเลว่าแม่นเหรอ นี่เขากินข้าวครับ หลังจากที่เราลันเสร็จเราก็จะไปไหนต่อ
ไปสวงอะไรนะสตรอเบอรี่
ไร่สตอ
เราจะไป
สวนเก๊กฮวย
สตรอเบอรี่เสมอนะครับ
อ๋อเราจะไปสตอนะ เอาสตออยู่แล้วเราก็จะไปสตอเพิ่มอีกนะ
สตรอเบอรี่นะครับพี่น้อง
<laughs>
เจสตอไอ ปักใต้นะสตอปักใต้แถวนี้แบบมี
เรียกว่าปลาทูแบบปลาทูหรือปลากระป๋องวะ
ปลาทู
ทูสดนี่เป็นสิอันนี้มัน
ปลาทูครับไม่ใช่แมคเคอเรล
เออ
ที่เขาทำเป็นปลากระป๋องนี่แหละ
ไม่ค่อยเยอะ แต่อันนี้มันแซ่บ
ไม่กล้ากิน
แม่เขาเบียร์
ไหน
พวกกล้ากิน
แซ่บป่ะอ่ะ
มันก็แกงเห็ดใส่ข้าวเบียร์ซื่อนี่ล่ะ
อืม
ไม่พวกกล้ากิน มันก็ข้าวเหนียวแช่
ไม่เป็นไรหรอก กินนี่ก็ได้
อ๋อบ่มีกับบ่มีหยังน้อง
พี่โจเล่าว่าก็ได้
เออไปไกลเลยทีนี้ ขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดเดี๋ยวเราไปวัดก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปวัดก่อนไปวัดแล้วก็ไปดูบ่อน้ำร้อน จะไปล้างมือไม่ใช่จะไปอาบน้ำที่บ่อน้ำร้อน
บาป
อาบเลยบ่
บาปไป
อาบได้นะ
ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
หน้าหนาว
<laughs>